พวกเราพากันย้ายก้นออกจาก เก้าอี้ริมหาดหรูหราหมาเห่าแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินออกไปด้านนอกไปหาอะไรกินต่อ ตามผืนทรายที่เห็นเป็น ทางสี ดำยาวๆนะคะ ที่เขาเดินกันเนี่ย คือเขาเอาผ้าใบมาปูค่ะ จะได้เดินง่ายๆ เพราะทรายมันค่อนข้างหนา เดินแล้วจะล้มเอา ด้านนอกก็จะมีร้านค้า ติดๆกันหลายร้านนะคะ ขายเสื้อผ้าบ้าง ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เม็ดจะใหญ่ อร่อยเนี่ยค่ะ ที่เป็นกระสอบกระสอบมะม่วงหิมพานต์ทั้งนั้นเลย มีทั้งแบบ มีเปลือกและไม่มีเปลือก เด็กๆอยากกินพวก เยลลี่ ลูกอม ช็อกโกแลต เลยพาเข้ามาดูนะคะ แต่ว่าไม่มีที่น้องแซมต้องการ ร้านนี้ก็จะขายพวกของแห้งนะคะ เมล็ดธัญพืช หรือภาษาฮินดีเขาเรียกพวกกาจูคิสมิสคิสมิสโอ้ยพูดผิด ก็เป็นพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกเกดแล้วก็ผลไม้เมล็ดถั่วแห้งต่างๆนะคะ อัลมอนด์พิตาชิโออะไรพวกนี้เขาก็ขาย อ่าน้องแซมหยิบได้แล้วหนึ่งกระปุก ตอนแรกคิดว่า จะเป็นแบบว่าเจลลี่เหนียวหนึบคลุกน้ำตาลเคี้ยวๆใช่ป่ะ แต่พอลองกินดูแล้ว มันคือวุ้นแล้วก็เคลือบน้ำตาล เลยไม่ฟิน ออกมาเดินดูต่อ ยังไม่เห็นของกินนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหาร แบบมังสวิรัตินะคะ ร้านถัดไปก็เป็นร้านเหล้าค่ะ หลายคนถามว่าเขาไม่กินเหล้ากันเหรอคนอินเดีย กินนะคะ ยิ่งเมืองท่องเที่ยวแบบนี้ตัวกินเลย ไม่มีเหล้าขายใครจะมา เจอแล้วของกิน ตรงนี้มีขายไข่ แล้วก็ บะหมี่ แน่ มุ่งไปร้านแบบเนี้ย ไม่พ้นเลย ปานีปูรีอีกแล้ว แหมน้องแซมก็วิ่งไปหาของชอบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินลูกกลับมาก่อน ทั้งปีอีบ้านเนี้ยไม่กินอะไรหรอก กินอยู่อย่างเดียวนี่แหละ มันเหมือน อารมณ์บ้านเราที่เวลาออกไปข้างนอกนะก็จะแบบ ลูกชิ้นปิ้ง ไก่ย่างหมูย่าง แล้วมันมีขายแบบทั่วหัวระแหงไปหมดเลยอะ่ะ มันคือหาของหากินง่ายแล้วก็นิยมมากด้วย นึกอะไรไม่ออก กินปานิปุรี ประมาณนั้น แล้วเป็นที่ชื่นชอบขนาดไหนขนาดน้องแซมผู้ไม่ค่อยกินอะไร นางยังชอบสิ่งนี้เลย แต่สำหรับแม่หญิงไม่ถูกปากนะคะ รสชาตินี้มัน อย่างที่เคยบอกแต่ละเมืองแต่ละร้านแต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันนะ รสชาติจะแตกต่างกันบางที่ น้ำจะเปรี้ยวมากบางที่จะเค็มมากบางที่จะเผ็ดมาก บางที่ ไอเครื่องเทศที่เขาใส่อะรสชาติก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเครื่องเทศที่ Goa กับเครื่องเทศที่พัฒนารสชาติไม่เหมือนกันนะคะอาหารที่ที่ รีสอร์ทที่บ้านแม่หญิงใช้เนี่ยใช้ทำอาหารเนี่ยจะซื้อเครื่องเทศจะหอบเอาเครื่องเทศมาจากพัฒนา ไปปรุงจะไม่ใช้เครื่องปรุงที่ Goa นะคะ เพราะรสชาติมันต่าง ไม่เสร็จพี่หมีกินมั่ง เซมรันนี่ ไม่มียอม น้องแซมก็ไม่ยอม ดู ยืนถ้วย ซิมรันอยากกิน น้ำแข็งใสนะคะ เขาเรียกว่าไอซ์โกลา สั่งเป็น Rainbow Mix พ่อค้าเขาคงจะใส่ให้หลายสีเลย นี่คือเครื่องใส่น้ำแข็งของเขานะคะ ราคาอาหารเนี่ย จะไม่ fix นะคะ ก็คืออย่างช่วงเวลา low season เนี่ยเขาก็จะขายถูก และช่วง high season เนี่ย ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ตามจำนวนนักท่องเที่ยว คือถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ย ความต้องการที่จะซื้อ จะกินจะใช้ก็เยอะใช่ไหมคะ เขาก็ขายแพง ขึ้นราคา up ราคาว่างั้นเถอะ ขายดี พอเวลา low season เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่ก็ขายราคาปกติ โอ้ย กี่ขวดละเนาะ หลายสีโพด เสร็จละ
เปรี้ยวหวานเค็ม
ฮะ เค็มด้วยเหรอ น้องแซมกินปานีปุริเสร็จก็มา จ้องที่ สายไหมนะคะ อันนี้ไม่แพงค่ะ แค่สามสิบรูปี สิบสองบาท กินกันเข้าไป กินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเดินตลาดต่อค่ะ